น้อยมันก็ทำให้อย่างที่คุณอ๋องพูดว่า ความรู้สึกของคนไทยก็รู้สึกว่าเอ๊ะไทยเนี่ยคือรัฐเสนอเขาก็ส่งครับค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรแล้วก็มีการประเมิน น้ำหนักของผลกระทบและความเป็นไปได้ด้วยนะฮะนี่คือถือว่าน่าสนใจนะฮะฉากทัศน์แรกนะก็คืออันนี้โลกแบบเขาเรียกโลกสวย
ซดไม่ฟังเสียงเลยโคตรโคตร อืม
หารือในแบบ จี บีซีคนที่
อืมกินเลยเนี่ยนี่
ก็เข้าไทยเลย นะฮะ แล้วเขาบอกว่าก็คือกัมพูชายอมถอยเลิกอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน
ข้าวต้ม อืม
นี่
ไทยเองก็โอเคตามนั้นจับมือ
ของตับ
เขาบอกความเป็นไปได้เนี่ยน้อยที่สุดยี่สิบนะอ่านี่คือคือให้ประเมินไว้ผลกระทบจะเป็นบวกกับไทยจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ซึ่งถ้ากัมพูชาเขาจะเล่นใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้เราบวกแปดสิบ
อืม
ฉากทัศน์ที่สองฮะอันนี้คือใช้ เจ บี ซี อยู่แต่เขาบอกว่าให้ปฏิบัติตามข้อตกลงอีกบางส่วน
เค็มนะ
สาเหตุที่กินข้าวต้ม
มีความเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้นะ สำหรับฝ่ายไทยนะ
เพราะต้องจากการจะกิน
เป็นไปได้หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผลกระทบก็ห้าสิบห้าสิบคือปัญหาไม่ได้จบ
กินกับน้ำพริกก็อร่อย
นี่ไง
ที่เป็นอยู่นี้
ให้มันสะใจ
ฉากทัศน์ที่สามครับ เจ บี ซี
แล้วก็
เหลวเลยฮะ
ไตใครไตมันนะทีเนี้ย
อืม
อืมเก็บมาคุยกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
รอนะเนี่ยนี่ขนาดกินแบบรอรอ รอส้มตำ
ดูนะ ขนาดกินข้าวต้มนะใช้ช้อนใช้ส้อมนะแต่ถ้ากินข้าวสวยใช้มือเปิบ
อืม
ก็มือเปิบไม่ได้นะ มือเปิบได้ก็ จะทำให้เป็นตัวอย่างให้ดู กินชิ้นเดียวนั้นพอแล้วแมรี่เธอไม่ต้องกินอีกแล้วเมื่อวานกินไปตั้งเยอะแล้วนะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นอ่ะ
ไม่เค็ม
ฉันก็รู้ว่าจุดประสงค์ก็นี้แหละระวังท้อง ตับไตไส้พุง อาหารไม่ใช่อาหารดีนะอันตราย
กินอาหารเยอะก็ไม่ดี
อันตรายต่อเป็นต่อ ต่อไตต่อตับต่อไต มันเค็มโพด อือหือ
อือหือโอชะอะไรขนาดนี้ ขาดหมด
เบหามกัด
เดี๋ยวไปตัดแล้วทีเนี้ย
ลูกเอ้ย
ส้มตำ
ส้มตำกำลังเคลียร์ชูรสอยู่ ชูรสใส่ให้มัน จัดจัด
เอาอีกไหมอันนี้เอานะ
ไม่หัวเอาดูก่อน
เลยทำเผื่อ สองคนพี่น้องกินกัน
อืม
ยังไม่ได้ไปเอาข้าวอ่อนมาหุงอย่างเดียว
น้ำก็กิน
เอาเลยเอาเลย เผื่อแผ่น้องสาวล่าด้วย
อยู่ด้วยกันสองคน อยู่ด้วยกันสองคนแล้วก็อ่อนมาหุง
รักกันมากอะ
บังเอิญข้าวอ่อนกินไม่ได้
ยายน้อง
กินไม่เป็น
ยายน้องสาวก็กินข้าวอ่อนไม่เป็นข้าวเนี้ย
กินก็ไม่เป็น
สองคนพี่น้อง น้องสาวล่าก็กินข้าวอ่อนไม่เป็นกินข้าวกินข้าวหอมไม่ได้ น้องสาวล่าไม่อยู่ น้องสาว นี่ไง น้องสาวคนนี้ไง พี่สาวก็เลยชวนว่าเราไปเอาข้าวอ่อนมาหุงกินกันเนาะ
ไปหาข้าวเป็นเส้นๆ ไม่มีก็บอกว่า
เสร็จแล้วก็กินไม่ได้
ไอเอ เอ ไอ
เพราะว่า น้องสาวที่เป็นฝาลังนี่กินไม่เป็น
มาแล้วพร้อมกับใบหน้า
กินข้าวอ่อนไม่กินข้าวอ่อน
ใบหน้าที่ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่มาแล้ว
รัก
วันนี้ไม่ได้กินสะเดานะไม่มีของกินกับสะเดา
จะแขกจะเหลืออะไรก็รักทั้งนั้นแหละ แล้วมีคนหน้าขึมไง
คนหน้านิ่ง
คนหน้าขึม
คนนี้หน้าหวาน
เนี่ยอ่า
หน้าตึงเหมือนอะไรก็ไม่รู้
หน้าตึงมันหาง
อืม
ส้มตำมาแล้วส้มตำมาทีหลัง กินข้าวกินข้าวต้มหมดไปถ้วยแล้วป้า
ส้มตำฝีมือข่อย อันนี้คือกระดูกไก่ปิ้ง ผัด
กระดูกไก่อร่อยนี่เนี่ย
อร่อยสิ
อืมน่ามีเม็ดกระถิน
ป้ากินข้าวต้มต่อด้วยข้าวสวย
ใช่
นั่นคือปลาร้าผัด นั่นคือผักกาดเค็ม กระดูกไก่ปิ้งและส้มตำ ฝีมือแอดมินค่ะ ตำบักพริกพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับกระดูกไก่ปิ้ง จะกินยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นกระดูกไก่ปิ้ง เนื้อไก่ก็บ่มักกัน ชอบอะไรที่กินยากๆ
มัน ไม่น่าตีแม่อะไรสักอย่างเลยอ่ะไก่ปิ้งมันอร่อยจริงๆอ่ะ
ก็อร่อย
กินไม่หมดเลย ราคา
เบเบ้มันกัดนะคะ
ใส่นี่กระดูก
กะหล่ำปีน้อย
กะหล่ำปีน้อย
อืมต้มสิ อืม
ไอ้นั่นก็มีนะกระถินน่ะกระถินกำลังแต่ว่าแก่ไปซะแล้วเท่านั้นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ต้นหลังบ้าน มันแก่ไปซะแล้ว
ตัดสิ
หลังครัวนี่ไง
ตัดเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เบเบ้ค่ะเบเบ้มันมา
เบ้เอ้ยลูก
ก่อกวนนั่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 น
เบ้อะลูกอ่ะเบ้
เบเบ้
อ่ะ
ก่อกวนความสงบสุข
เล่มที่สี่เหรอ
อืม อืม
แซ่บอลิ
เคยเห็นไหมกินส้มตำเนี่ย
ปวดท้องเหรอ กินข้าวสิกินข้าวต้มอีกสิ
กินกับข้าวต้มเนี่ยเนี่ยไม่ได้ปวดท้องแต่ว่าอาหารมันจุก
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นนะ
อืม
มันมีอาการบอกมานานแล้วนะ ไม่ใช่ว่า จะเป็น กรดไหลย้อนนะ เลือดไปฉีดหัวใจไม่
เคี้ยวผักไม่เหลก
ไม่ได้ มันมีอาการเหมือนกัน
กินผักเยอะ
หัวใจขาดเลือด
อืม แก้วหายไปไหนแล้วเนี่ย กินกับข้าว
กินเถอะกินเถอะกินให้หมดแหละเธอ
กินให้หมดเลยข้าวต้ม
ต้มหม้อนึงเลยนะเนี่ย
อืมแล้วเนี่ยกลับกินหมดได้
คนไม่ได้ป่วยแล้วเนาะก็อยากกินอันนี้สิกินอยู่น่ะ
อืม
แห้วนี่มันผัดอร่อยเนาะ
อืม
ฉันผัดอะจืดไปมั่งเค็มไปมั่ง พูดถึงผัดกะหล่ำปีนะ อร่อยมากเลย
เขาผัดให้แห้งแบบนี้ เธอผัดน้ำซุป
กินไปทั่ว
อืม จิ้มมิ่มมิ่มมิ่มอย่างนี้
เล็บม่วง นี่
ใกล้แล้วใกล้จะม่วงแล้ว
กินส้มตำกับข้าวต้มนะคะ นี่ ป้าก็กำลังง่วนอยู่กับกระดูกไก่
อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ
เคี้ยวกินหมดเลยนะ
อืม ฟันดีๆอ่ะ ไม่เหลือ
หนังไก่ก็อร่อยอร่อยนะ
หนังไก่ก็กิน
มันกินได้หมดเลยเนี่ย
เพราะว่าเราไป
หนังไก่
เขาเขาปิ้งแห้งเขาปิ้งดี
เราไปเวฟอีกทีนึงน้ำมันมันจะนองอยู่ตรงก้นถ้วย มันจะแซ่บหลาย
เขาปิ้งจนสุกดีอ่ะ
มันสิแซ่บแห้งพี่น้อง
อือหือ
แอดมินตำเองนะคะ ตำบักหุ่งใส่บักพริกหลายๆ บ่เผ็ดปานใดดอก
แห้ว แห้วข้าวต้มมันกินหมดแล้วอ่ะ แล้วเธอล่ะ
อืม
ป้าฝรั่ง
วันนี้กินข้าวกินข้าวต้มอย่างนี้เลยนะเนี่ยเต็มนี้เลยนะเนี่ย
จะมีปัญหากับท้องกับไส้เหลือเกิน แต่ไหนแต่ไรมา ตอนเด็กๆก็ไม่กินผัก พอแก่มาแล้วกินสะเดาอย่างเดียว ตอนเด็กๆไม่กินผักอะไรเลยนอกจากหอมผักชีที่โรยในน้ำก๋วยเตี๋ยว
แตงถั่วกิน
โตขึ้นมาหน่อยกินถั่วกินแตง แค่นั้นค่ะ
อืม
ผักต้มผักอะไรไม่กินเลย จนกระทั่ง
อืม
พอมาเป็นสาวได้ที่เนี่ย ตอนเนี้ยปีเนี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ กินสะเดา
อืม
เริ่มกินผักนู่นนี่
กินทุกอย่างเลยทีนี้
เพราะว่าป้าฝรั่งเขาจะลอกคราบได้ มือเขาจะ ลอกตลอด เท้าด้วย แต่พอเขากินผัก เขาก็หาย
ทำไมเธอใส่พริกเยอะอย่างนี้นะ
อยากกินพริกเยอะๆไง
อิ่มละ
แต่ว่าอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
สุดแซ่บ
อืม
อร่อยทุกอย่าง
แซ่บอลัง
อร่อยทุกอย่าง
ป้าอิ่มแล้วนะคะ
กิน
เอาละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะกินส้มตำกับกระเจี๊ยบก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
เริ่มช้าลงแล้วเหมือนกันแหละอันสุดท้ายอ่ะ
<laughs> อืม